ทุกคนนี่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 กะเพรากระด้งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูยอสูตรเมียน้อยบ้านฉันนะฮะอยู่ตรงสวนดอกนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีไหมว่าวัดสวนดอกเนี่ยไม่ได้ไกลเลยนะฮะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีท้าทายด้วยใครกินหมดขนาดนี้ขนาด เอ็กซ์ แอล เนี่ยกระด้งใหญ่เลยนะฮะพอหมดภายในครึ่งชั่วโมงทานฟรีไปเลยเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันก่อนทุกคนอ่าระหว่างนี้ใครจะสั่งคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้ฮะสั่งได้ที่นี่นะฮะวันเกิดทานฟรีด้วยฮะมีข้าวเพิ่มฟรีน้ำฟรีน้ำซุปนะฮะทุกคนนี้ฮะเราสามารถออกประตูนี้ได้ทุกคนกว้างขวางมากเลยนี่กระด้งค่ะออกประตูนี้ก็จะเข้าวัดสวนดอกทุกคนโอ้ยตายมันมีเสน่ห์ก็ตรงนี้แหละทุกคนออกแบบได้ด้วยกระด้งว่าจะเอ่อกะเพรากระด้งเราได้แบบไหนกะเพรามีไข่เจียวไข่ดาวอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ฮะเข้าได้สองทางเลยวัดสวนดอกพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับนี่ฮะทุกคนประตูวัดจะต่ำๆหน่อยทุกคนเตี้ยๆว้ายตายแล้วขนุนขนุนเยอะจังเลยอ่ะขนุนดกมากเลยทานได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อุ้ยวัดสวนดอกจะยิ่งใหญ่อลังการมากเดินเข้ามาเห็นไหมจากร้านเดินเข้ามาที่วัดสวนดอกได้เลยทุกคนต้นไม้สวยมากต้นไม้ก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะฮะเนี่ยขนุนอ่ะเราออกไปกินก่อนแล้วกันทุกคนจ๋าอุ๊ยมาเชียงใหม่งวดนี้โชคดีมากเลยนะฮะเราได้เจอโฮสเทลในฝันอีกที่หนึ่งก็คือแถวประตูเชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่เกตเอ่อแคปซูลโฮสเทลโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะแล้วก็นอนเย็นสบายหลับฝันดีส่วนตัวแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะสะดวกสบายเพราะใกล้กับตลาดประตูเชียงใหม่ฮะนี่ฮะกะเพราดังบ้านฉันกะเพรากระด้งด้วยนะฮะใส่ในกระด้งอ้ายเครื่องบินเนี่ยนี่ฮะบรรยากาศทุกคนในร้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะฮะเป็นขนาดเล็กใหญ่ไล่ไปเลยขนาด S M L เอ็กซ์ แอล นะฮะทุกคนนี่ฮะทั้งวันนะฮะเปิดทั้งวันทั้งคืนทุกคนแต่มีวันพฤหัสปิดสามทุ่มนะฮะอันนี้จะเป็นข้าวนะฮะเติมฟงเติมฟรีได้เลยมีน้ำซุปฟรีนะฮะทุกคนแล้วก็ใครอยากจะได้นะฮะเครื่องปรุงเพิ่มข้าวเปล่าเพิ่มนะฮะก็จะมีข้าวเปล่าข้าวเปล่าเพิ่มได้เลยนี่ฮะจะเสิร์ฟเป็นกระด้งก็มีเค้กมีอะไรขายด้วยนะแช่เย็นเอาไว้ทุกคนบราวนุ่งบราวนี่สตรอเบอรี่คิวบ์นะฮะมีนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศดีมากทุกคน นะฮะเห็นประตูวัดไหมฮะทุกคน โอ้ยเลิศมากเลยฮะ อ่ะเรามาทานกันทุกคน ทานกันทานกัน นี่ฮะเรามีช้อน คน อืมน่าทานมากเลยทุกคนเออเออนี่คือ อันนี้คือเผ็ดไปถึงชาติหน้านะฮะนี่คือเผ็ดที่สุดแล้วนะฮะ อร่อยไหม ชื่อนี้ดังมากนะฮะกะเพรากระด้งสามสาขาใช่ไหม อืมอืม อืม อืมเผ็ด เผ็ดจริงฮะทุกคน อืม อร่อยมาก